สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกๆท่านนะครับ ก็กลับมาพบกับผมนะครับกอล์ฟฟอร์ดนะครับจากช่อง channel YouTube นะฮะกอล์ฟโปรโมชั่นฟอร์ดนะครับวันนี้นะครับก๊อฟอยู่ที่ฟอร์ดพระประแดงนะฮะบริษัทเราอะนะครับอยู่ในเครือออโต้แกลเลอรี่นะครับแล้วก็เป็นที่ปรึกษาการขายประจำอยู่ที่สาขานี้นะครับก็ ซื้อรถกับก๊อฟนะครับมั่นใจได้นะครับเป็น ที่ปรึกษาการขายตัวจริงนะครับไม่ได้เป็นพาร์ทไทม์หรืออะไรนะครับปลอดภัยแน่นอน นะฮะแล้วก็เข้าไปดูผลงานก่อนหน้านี้ได้ที่ช่องอยู่แล้วนะครับช่อง channel YouTube นะฮะกอล์ฟโปรโมชั่นฟอร์ดเนาะเข้าไปดูใน playlist ได้นะครับมีแยกไว้แล้วนะครับ cab ตอนเดียวอยู่ด้วยกัน4ประตูเอเวอเรสต์นะครับหรือข้อมูลการใช้นะฮะหรือดูในวิดีโอก็ได้นะครับมีลงอยู่แทบทุกวันนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปที่ท่านชอบนะครับต้องการแต่งแบบไหนก็ส่งรูปและคลิปมานะฮะมั่นใจได้เห็นไหมเราทำมาต่อเนื่องนะครับมีตัวตนจริงๆนะฮะแล้วก็คันนี้นะครับนี่พระเอกนะครับที่เรามารีวิวนะครับจะเป็นตัว Stormtrak นะครับนะเป็นตัวขับเคลื่อน4ล้อเนาะคันนี้ก็ต้องบอกก่อนเลยนะฮะใครที่รับชมมาก่อนเนี่ยจะเคยเห็นอยู่แล้วนะครับเป็นแบบสไตล์แบบนี้นะฮะ เปลี่ยนยางนะครับ แต่คันก่อนหน้านู้นน่ะจะมีสติกเกอร์เนาะแล้วก็มีพวกใต้ท้องใช่ไหมครับที่เป็นตัวแบบ ออฟโรดนะครับที่เปลี่ยนของแท้เป็นเหล็กเนาะคันนี้ก็เป็น standard เดิมๆนะครับลูกค้าบอกต้องการเดิมๆอ่ะก็ เดี๋ยวพาไปชมนะฮะแต่ก็เมื่อลูกค้าเห็นลูกค้าบอกเฮ้ย รูปที่ก๊อฟส่งมาเฮ้ยน่าสนใจพี่ก็เลยเปลี่ยนยางครับเป็นเหมือนแฝดกันเลยนะสีเดียวกันด้วยนะครับอ่ะก่อนไปรับชมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับนี่นะครับรถที่ก๊อฟมารีวิวครับ Next Gen Ford Ranger Stormtrak ครับ เครื่องยนต์ดีเซล 2.0 ลิตรนะครับเป็น bi-turbo เกียร์อัตโนมัติ 10 สปีดเป็นเกียร์ไฟฟ้า e-shifter เนาะเกียร์ไฟฟ้าก็มาพร้อมกับระบบช่วยจอดนะครับ ตัวนี้เป็นขับ 4 นะครับของเราขับเคลื่อน4ล้อแบบ Pastime นะครับเมื่อเป็นขับ 4 มีโหมดการขับขี่ด้วยกันทั้งหมด 6 โหมดนะฮะแรงม้าสูงสุด 210 แรงม้านะฮะแรงบิด 500 นิวตันเมตร ราคาจัดจำหน่ายนะครับ 1,399,000 บาทนะครับสำหรับ standard สีพิเศษสีส้มก็บวกเพิ่ม 10,000 บาทนะฮะแล้วก็ท่านใดจะใส่ roller shutter จากโรงงานนะครับก็บวกเพิ่มไป 50,000 บาทนะครับวันนี้ ดูเข้มๆนะครับสีดำนั่นเองไปแล้วพาชมครับ ก็ ต้องบอกก่อนเลยนะเป็นสีที่เข้มอยู่แล้วนะครับวันนี้พื้นที่อาจจะแคบนิดนึงนะเพราะก๊อฟมารีวิวนะครับตอนกลางวัน นะครับเนี่ย เดี๋ยวพาไปชมนะครับ อะคริลิกครับคำว่า Ranger เห็นไหมนี่อะคริลิกสีดำนะครับติดตั้งมากับรุ่นตัว Stormtrak อยู่แล้วนะครับติดตั้งมาอยู่แล้วนะสำหรับรุ่นนี้นะครับ อันนี้เป็นอะคริลิกของแท้เนาะมันจะเป็นสีดำนะฮะแล้วก็จะมีขนาดเล็กเนี่ยตัวเนี่ยขนาดจะเป็นตัวขนาดเล็กนะครับ มีความมนไม่มีความคมเลยนะฮะ ซื้อรถสีอะไรก็ตามอะคริลิกเป็นสีเดียวนะครับ กระเถิบลงมานะครับที่ตัวกระจังหน้า กระจังหน้า Stormtrak นะครับมีความโดดเด่นนะครับเป็นเอกลักษณ์ไม่เหมือนรุ่นอื่นเลย นะฮะ เป็นสีดำเงาทั้งหมดนะครับบางคนบอกเฮ้ยก็เป็นสีดำเงามันก็เหมือน Everest Sport นะสินะครับมันมี detail มีลูกเล่นอยู่เห็นไหมครับที่ Everest Sport ไม่มีมันมีบางช่องที่มันทึบนะครับแล้วก็เป็นช่องตารางเป็นพิกเซลพิกเซลพิกเซลอยู่ นะครับโลโก้ นะครับเป็นสีน้ำตาลรมดำเห็นไหม มันมีความแตกต่างนะถ้า Ranger เนี่ยนะครับโลโก้เนี้ยมีเฉพาะใน Stormtrak ถ้าใน Everest ก็มีเฉพาะ Everest Sport นะที่เป็นโลโก้เป็นสีน้ำตาลรมดำอย่างเงี้ยครับ กระจังหน้าดำเงาเหมือนกันแต่ก็มีความต่างเห็นไหม รังผึ้งเป็นสีดำเงาเหมือนกันแต่มันก็ยังมีความต่างในส่วนของแต่ละรุ่นแต่ละตัวอยู่นะครับและพิเศษไปกว่านั้นนะครับคันนี้นะฮะ ไฟหน้าในตัวกระจังหน้านะครับจะมีเรื่องของไฟสูงอยู่นะครับซึ่งมัน แยกกับตัวนี้เลยนะครับตัวไฟตัวนี้นะครับบางคนเรียก AUX lamp นะครับสับเป็นทางการมันทำงานพร้อมไฟสูงคลิปนี้ก็จะเปิดให้ดูนะครับคลิปนี้จะเปิดให้ดูนี้นะครับก็เปิดไฟหรี่ให้ดูนะเดี๋ยวเรามาดูพร้อมกัน ปึ๊บ กุญแจว่าง เปิด นะครับเดี๋ยวเปิดก่อน เปิดไฟหน้า นะครับแล้วก็ดันไฟสูง วิทยุไม่ได้ปิด น้องที่ล้างรถน่าจะเปิดเอาไว้ เรามาดูกันนะครับเห็นไหม นะครับทำงานพร้อมไฟสูงนะครับไม่ทำพร้อมไฟต่ำนะเราสังเกตนี่ตอนก็เปิดไฟสูงเป็นแบบนี้นะ เห็นไหมครับ ตัวนี้ก็จะติดนะครับตัวนี้ก็จะติดนะฮะก็พูดง่ายๆเรามาไล่เรื่องไฟก่อนเลยนะ ไฟหน้าเนี่ยเป็น Matrix LED นะครับไฟวิ่งกลางวันเป็น LED เราเห็นอยู่แล้วนะครับสูงต่ำเป็น LED นะแล้วก็เป็นโปรเจคเตอร์แยกโคมด้วยนะครับไฟลงไฟเลี้ยวเป็น LED หมดนะครับ มีระบบป้องกันไฟแยงตานะครับมีตัวเพิ่มมุมลำแสงนะครับเห็นไหมนี่นะครับช่องนี้เนาะตรงปลายนิ้วกับนะครับตอนที่เราเลี้ยวเนี่ยครับก็จะมีตัวเพิ่มมุมลำแสงเนี่ยไว้ ตอนเรากลับรถในที่มืดเลี้ยวในที่มืดเนี่ยมันจะมีตัวเพิ่ม แสงสว่างนะครับเราเนี่ยจะได้มองเห็นเรื่องของเส้นถนนนะครับหรือตอนเรายูเทิร์นเนี่ยพวกนี้ช่วยได้นะครับตัวนี้มีอยู่ที่ไฟหน้า นะครับไฟหน้าเนี่ยเปิดปิดอัตโนมัติเปิดปิดไฟสูงอัจฉริยะนะครับเพราะเป็น auto high beam เห็นไหมครับระบบป้องกันไฟแยงตาอะไรพวกนี้นะครับไฟเป็น auto หมดอยู่แล้วนะครับ แต่สิ่งที่เขาจะบอกคือด้วยความที่เป็น auto ใช่ไหมครับมี auto high beam นะครับเปิดปิดไฟสูงอัจฉริยะถ้าเราขับอยู่ในตอนกลางคืนนะครับ เราขับอยู่ในตอนกลางคืน สมมุติก่อน ว่าถ้าสิ่งที่เราวิ่งมันมีเส้นถนน นะครับ เราขับตอนกลางคืนขับปกติไฟหน้ารถเราจะเป็นแบบนี้ นะครับไฟหน้ารถเราจะเป็นแบบนี้ นี่ มีไฟต่ำอยู่เห็นปะ นะครับไอตัวนี้ก็จะไม่ติดนะครับ ไม่ติดแต่เมื่อไหร่ที่เราเปิดไฟสูง นะครับหรือ auto high beam ทำงานไฟตัวนี้จะติดด้วยเหมือนที่ก็เปิดเมื่อกี้เลยนะครับทำงานพร้อมกันแบบเต็มระบบ นะครับต้องบอกก่อนเลยนะว่าตัวนี้เต็มระบบ ของเต็มระบบจริงๆเลยนะฮะเพราะว่าอะไร โดยปกติอ่ะกระตุ้นอื่นอ่ะมันไม่มีตัวนี้ใช่ไหมมันก็เป็นการทำงาน ของไฟหน้าอย่างเดียวตัวนี้มันก็ทำแบบเต็มระบบเลยนะครับพูดง่ายๆเราขับไปนะครับตอนกลางคืน ปุ๊บ auto high beam ทำงานแถวนั้นมืดหมด auto high beam ทำงานปุ๊บไฟสูงเปิดเองตัวนี้ติดด้วย มีรถสวนมาไฟสูงดับตัวนี้ดับด้วย นะครับ มันทำให้สว่างมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วตอนเกิดเราไปเล่นออฟโรดหรือเล่นอะไรเนี่ยตัวนี้ช่วยได้มากยิ่งขึ้นนะฮะ ต้องบอกก่อนเลยนะเป็นจุดเด่นของคำว่าตัว Stormtrak เลยนะ มากับกระจังหน้านะครับ ตัวนี้มากับกระจังหน้านะเห็นไหม มากระเถิบมาครับเรามาต่อกันที่ไฟต่อนะครับไฟตัดหมอกปึ๊บนะฮะไฟตัดหมอกติดตั้งมาจากโรงงานนะครับแล้วก็เป็น LED ด้วย นะครับก็มีความสว่างนะครับนี่พวกนี้ ตอนเป็น LED เนี่ยหลอดไฟมันจะเป็นสีแบบโทนขาวหมดนะครับเป็นโทนขาวหมดเห็นไหม นะครับเป็นอย่างนี้หมดนะฮะนะ ก็เถิบมาที่ตัวกันชนนะครับ กันชนเนี่ยนะครับไอ้ตรงด้านข้างมันเป็นสีเดียวตัวรถอยู่แล้วนะทุกรุ่นแต่ตัว Stormtrak นะครับความโดดเด่นของเขาคือมันอยู่ตรงนี้ ตรงด้านหน้า มันเป็นสีดำเงา เห็นไหมครับ มันเป็นสีดำเงานะบางคนเรียกตัว S ฮ่องกงเห็นไหมเหมือนเลยนะครับเป็นสีดำเงาถ้าเป็นพวก Wildtrak มันสีกาไฟถูกไหมอ่ะตัวนี้เป็นดำเงานะครับแล้วมันมีลูกเล่นมากกว่าตัวอื่นคือตรงมันมีขีดแดง เห็นไหมครับมันมีขีดสีแดง Stormtrak เนี่ยทุกอย่างตัดตัวรถเนี่ยมันจะเป็นดำเงานะครับเพื่อให้ดูสปอร์ตนะครับแล้วก็มีการขีดแดงเพื่อให้มันดูแบบดูมีลูกเล่นดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นเนาะนะครับ ชายนะครับเป็นสีเงิน นะแล้วก็มีห่วงลากคู่หน้านะครับเป็นมาตรฐาน ให้ดูหน้าเต็มๆครับนี่แบบนี้ เนาะ อ่ะ ระบบเมื่อกี้บอกเรื่องไฟหน้าแล้วเนาะไฟหน้าอัตโนมัติเปิดปิดไฟสูงอัจฉริยะนะครับที่ปัดน้ำฝนเป็นออโต้นะครับ รถคันนี้นะครับมีกล้อง360องศานะครับนี่กล้องด้านหน้าเนาะก็จะมีตัวล้างกล้องนะครับอยู่ใต้โลโก้หน้าอยู่ใต้โลโก้หลังอยู่ที่กระจกมองข้างสองฝั่งนะครับที่เป็นตุ่มๆเนาะเดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆนะครับก็รอบคัน360องศานะครับ มี cruise control นะครับก็คือควบคุมความเร็วอัตโนมัตินะครับ เราเลือกตั้งได้นะครับว่าจะเป็นแบบ normal นะครับหรือ Adaptive Cruise Control นะครับ ก็ควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบรักษาระยะห่าง ของเรายังเป็น Stop and Go ด้วยนะครับ คือหยุดนิ่งแล้วไปต่อ นะฮะ มีอะไรอีก มีระบบ Lane Keeping นะครับ ก็ สั่นเตือนนะครับ หรือจะตั้งให้ดึงกลับนะครับ หรือจะสั่นก่อนดึงก็ตั้งได้ขึ้นอยู่กับเรา นะครับ เซ็นเซอร์นะครับ หน้า 6 หลัง 6 นะฮะ ด้านหน้าก็มีมาพร้อมกับระบบเตือนกันชนด้านหน้า ระบบเบรกอัตโนมัติพร้อมตรวจจับคนเดิน นะครับ ตัวนี้มีมาให้นะฮะ เซ็นเซอร์ทำไมมันถึงมี 6 จุดก๊อฟเหมือนที่บอกครับ ตัวนี้เป็นเกียร์ไฟฟ้า e-shifter นะครับ มันก็จะมาพร้อมกับ ระบบช่วยจอดนะครับอัจฉริยะนี่ พวกที่มีอย่างเงี้ยมีระบบช่วยจอดหมดเลยนะครับมีอยู่ด้านข้าง ก็จอดออกจากเทียบข้างได้นะครับ จอดเทียบข้างให้นะครับ แล้วก็จอดเข้าซองให้ มันก็มีเงื่อนไขในการใช้นะครับ ก็ตรงนั้นเดี๋ยวเราค่อย มีโอกาสเดี๋ยวทำคลิปลงรายละเอียดให้นะครับ หรือโทรมาสอบถามได้นะ บางทีเฮ้ยคลิปก๊อฟยังไม่มีโอกาสทำมันไม่มีรถทำนะครับ ก็โทรมาสอบถามได้นะครับ ไม่มีกั๊กเนาะ นะฮะนี่ ก็เถิบมานะครับ คิ้วล้อนะครับ ก็เป็นสี ดำเงานะครับ ตัวนี้ต้องบอกก่อนนะครับ เลือกรถสีอะไรก็ตามนะไอคิ้วล้อ3นิ้วเนี่ยนะครับ เป็นสีดำเงานะ คันนี้รถมันเป็น สีดำนะครับ มันก็เลยเป็นแบบนี้ เนาะ ก็เถอะมาดู ช่วงล่างครับโช้คเป็นโช้ค monotube นะฮะดิสเบรกนะครับเป็นดิสเบรกทั้ง4ล้อนะครับดิสเบรกก็เป็นทั้ง4ล้อ นะฮะ ล้อแม็กอันนี้แม็กเดิมนะ20 นิ้ว นะครับเป็นสีดำแล้วก็จะมีเนี่ยเห็นปะ มีตัวช่องเป็นสีแดงๆนะครับ เหมือนที่ก็บอกครับ เขาก็พยายามวางเรื่องของตัวลูกเล่นไว้นะครับ ที่ตัวกันชนหน้าตัวล้อนะครับ พวกตัวอะคริลิกเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นดำแดงเนาะก็ เป็น เพิ่มความสปอร์ตนะครับ ความดุดันนะครับในบางสีเนี่ยก็จะดูแบบ ขาวดำแดงถ้าเป็นสีดำก็ดำแดงนะครับ เทาใช่ปะ เทาดำแดงอะไรอย่างเงี้ยครับ พวกนี้มันจะดูสปอร์ตดูเท่มากๆนะครับ มาที่ตัวล้อแม็กนะครับล้อแม็กเดิมเหมือนที่ก็บอกครับ20 นิ้ว จับคู่กับยางวันนี้นะครับ ลูกค้าเลือกเป็นคูเปอร์ นะครับ ตอนแรกลูกค้าไม่เปลี่ยน ตอนเห็นปุ๊บเปลี่ยนรูปปุ๊บเฮ้ยก๊อฟมันดอกมันไม่โหดนะครับ แล้ว บางคนเนี่ยตอนเสนอเนี่ยทุกคนก็จะไป RT พาลูกค้าไป RT ต้องบอกก่อนนะครับ ขึ้นอยู่กับความชอบ ไป RT นะครับ หรือบางคนไปใส่ BF นะครับ พวกนี้มันดอกมันได้ดอกโหดหรืออะไรใช่ไหมตอนเราส่งให้ลูกค้าดูลูกค้าบอกเฮ้ยมันไม่ได้ต่างจากของเดิมมากนะครับ แต่มันลุยได้ นะครับ นี่สเปคยางนะ เอาสเปคก่อน 2755520 นะครับ มันดูเต็มขึ้นนะ มันดูเต็มขึ้นนะครับดูสวยงามขึ้นนะครับอ่ะแล้วมาคุยบอกว่าเฮ้ยทำไมลูกค้าดูเหมือนไม่ต่างจากเดิมนะครับตัวนี้เป็น AT นะครับเป็น AT ที่เราเสนอลูกค้าเป็น Cooper นะครับผมต้องบอกก่อนนะขึ้นอยู่กับลูกค้าชอบนะผมได้หมดนะครับ บางคนบอกให้พี่ใส่ BF ได้ นะฮะ BF ผ้าใบหนา ลุยเนี่ยนะครับแน่นอน BF มันขึ้นชื่ออยู่แล้วถูกไหม นะฮะแต่ถ้าเราวิ่งบนถนนดำเป็นหลักอะ่ะ เผื่อลุยบ้าง ใส่คูเปอร์ก็ได้ นะครับราคา ไม่ได้สูงเท่า BF ราคามันไม่ได้ต่างกันมากนะแต่ก็ไม่ได้สูงเท่า BF แต่พวกนี้วิ่งบนถนนดำเนี่ยเงียบเหมือนกันประหยัดน้ำมันนะครับผ้าใบมันไม่ได้หนาขนาด BF เนาะ พวกตัวก้งตัวแก้มอะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนั้นนะ BF คือมันจุดสูงอยู่แล้วล่ะนะครับแต่ก็เหมือนที่บอกอะแล้วแต่ชอบตอนแรกลูกค้าก็บอกเดิมตอนส่งรูปให้ปุ๊บจบเลย เปลี่ยน นะครับดูสิ เห็นไหม นะฮะ ก็ขึ้นอยู่กับความชอบนะครับพี่จะใส่ AT ยี่ห้อไหนนะโตโย จะใส่ RT โตโยจะใส่ยางเดิมจะใส่ตัวไหนพี่บอกผมนะครับผมจัดให้ได้หมดนะเรื่องพวกนี้คุยกันได้นะครับ แก้มนะครับ bi-turbo พวกนี้เป็นสีดำเนาะ bi-turbo ก็ บอกอยู่แล้วนะ bi-turbo ก็เทอร์โบคู่นะครับ เกียร์10 speed นะครับพวกเกียร์10 speed จะเขียน bi-turbo นะครับถ้าเขียนเทอร์โบอย่างเดียวจะเป็นเกียร์6 speed เนาะตัวนี้เป็นครีบระบายความร้อน กระจก ดำ ไฟเลี้ยวมีอันนี้ก็กล้องนะครับแล้วก็มีไฟส่องสว่างเนี่ยนะครับตอนเราเปิดประตูนะครับมันก็จะมีไฟส่องสว่างข้างตัวรถเพื่อให้เราเห็นนะเห็นพื้นที่ตรงที่เราจะก้าวขึ้นรถนะครับ กระเถิบขึ้นมา หัว ราวหลังคานะครับ เป็นแหลกได้นะก็ปรับได้นะครับก็ สะดวกสบายเลยนะครับมีขนาดใหญ่นะครับแล้วก็สะดวกสบายแหละนะครับมันปรับได้วางของวางสัมภาระได้ นะฮะตัวนี้ คนเดียวก็ปรับได้นะครับบางทีแบบเฮ้ยพี่ใช้งานคนเดียวพี่ซื้ออย่างนี้ก็มัน ใช้งานไม่ได้แน่ๆมันปรับได้นะครับพี่จะปรับถาวรเลยก็ได้หรือจะเป็นอย่างนี้นะครับเพื่อไม่ให้มันต้านลมมันเนาะ ช่วยลดหน่อยนะครับแล้วก็ ถึงเวลาปุ๊บพี่กางคนเดียวได้นะครับมันมีคลิปที่ก๊อปกางอยู่แล้วอยู่นะ กันศาสตร์ครับกันศาสตร์แท้นะครับ ก๊อปเนี่ยจะแถมกันศาสตร์แท้เป็นพื้นฐานอยู่แล้วนะครับกันศาสตร์แท้เป็นพื้นฐานอยู่แล้วนะท่านใดต้องการกันศาสตร์แต่งต้องแจ้งนะครับเพราะถ้าไม่แจ้งแท้อย่างเดียวนะครับ ฟิล์มนะครับเป็นเซรามิกนะครับฟิล์มเป็นฟิล์มเซรามิกเนาะ ก็เถิบมานะครับเบ้ารองมือนะครับก๊อปจะเขียนเนี่ยเป็นฟิล์มใสให้เป็นพื้นฐานนะครับ แต่ถ้าเกิดท่านใดต้องการติดดำอย่างนี้นะครับก็เหมือนที่บอกนะส่งรูปไปลูกค้าบอกโอเคเอาเหมือนคันนี้เพราะว่า แบบใสอะมันก็ได้หรูแหละนะครับแต่คันนี้มันมีขีดแดงปุ๊บมันไปเข้ากับเนี่ย Stormtrak เห็นไหมลูกค้าเลยบอกให้พี่เอาอย่างนี้ดีกว่า นะครับก็อ่ะเนี่ยครับเราก็ได้ในแบบที่เราต้องการแต่งนะครับก็เป็นแบบนี้ ติดไว้ดีมันกันรอยเล็บเนี่ยรอยเล็บถูรอยวงรอยแหวนเนี่ยนะครับ มันโดนตัวเนี้ย นะครับพวกสีดำด้านเนี่ยมันกันรอยหรือฟิล์มใสเนี่ยใช้ไปนานๆนะครับ ต่อให้มันมีรอยมันเปลี่ยนมันไม่กี่ร้อย ดีกว่ามันโดนตัวรถมันโดนตัวรถมันแก้ยากด้วยนะครับเพราะมันอยู่ข้างในตอนทำมันต้องทำสีทั้งหมดนะครับติดไว้ดีกว่าเนาะก็แถมให้เป็นพื้นฐานอยู่แล้วอย่าไปเอาออกเลยนะครับ มือเปิดนะครับเป็น ตัวนี้เป็นสีดำ นะครับของจริงเพราะมันเป็นสีดำเพราะตัวรถมันเป็นสีดำนะเพราะตัวนี้มันจะเป็นสีเดียวกัน เป็น smart key กุญแจอยู่ที่ตัวสอดมือ กำเปิดได้เลยนะครับ ล็อกรถก็ touch lock ได้เลยเนาะก็ใช้งานง่ายสะดวกสบาย นะครับพวกนี้ กระจกนะครับด้านข้างนะมีขนาดใหญ่แล้วมีระบบ blind spot นะครับเตือนจุดบอดให้ มีคำว่า Stormtrak นะครับเป็นดำแดงนะบันไดดำ นะครับบันไดดำอ่ะ ดู มีลายกราฟิกนะสติกเกอร์กราฟิกถ้าเรามองอย่างเงี้ยเราเห็นปะจะเห็นเป็น ด้วยความที่รถเป็นสีดำนะแต่สติกเกอร์ติดมาจากฟอร์ดเนี่ยมีสีเดียว ปะ นี่ถ้าอยู่กับแสงเงี้ยเป็นอย่างนี้ ลูกค้ามองเหมือนเป็นเทานะจริงๆไม่ใช่นะมันเป็นดำด้านนะครับเป็นดำด้านนะเห็นไหมถ้ามองเนี่ยเล่นกับแสงครับคือมันมีลูกเล่น นะครับมีลูกเล่นเนาะของตัวรถนะครับ รถรุ่นนี้มีบันไดเหยียบขึ้นท้ายกระบะนะครับมีบันไดเหยียบขึ้นท้ายกระบะ roll bar แบบสไลด์ได้ นะครับก็ปรับได้นะครับก็มีความ อเนกประสงค์มีความหลากหลายมากยิ่งขึ้นนะฮะมีความ หลากหลายมากยิ่งขึ้นเนาะ ขึ้นอยู่กับการใช้งานคนเดียวได้เหมือนกันก็กำฝั่งเดียวเนี่ยครับเนาะแล้วก็เลื่อนกำฝั่งนี้แล้วก็เลื่อนเอานะครับนะก็เลื่อนเอาเนี่ยครับตามล็อก นะครับประมาณได้5 step นะครับได้5 step คันนี้ก็ใส่สั่งมาแบบมี roller เนาะ roller ที่ติดมาจากโรงงานสังเกตง่ายๆครับสีมันเป็นสีเงินนะครับเปิดปิดได้จากรีโมทนะครับจากฝาท้ายแล้วก็จากในรถนะครับ50,000 บาทนะ ตัวนี้ก็มีมาเลยเนาะ ไฟท้ายครับเป็น Full LED แบบนี้นะ เป็น Full แบบนี้เลย นะครับ ขับ2ขับ4เหมือนกันนะครับไฟหน้าไฟท้ายขับ2ขับ4เหมือนกันนะ ตัว ฝาท้ายครับมีไฟเบรกดวงที่3นะครับถ้าตัวที่มี roller มาจากโรงงานนะมันจะไม่มีกุญแจไขนะแต่ถ้ารุ่นที่ไม่มี roller มันจะมีกุญแจไขนะครับก็มันก็ต่างกัน นะครับตัวนี้ก็ล็อกพร้อมกันหมดเลย กดรีโมทล็อกทีเดียว roller ล็อกฝาท้ายล็อกนะครับ มีกล้องฝั่งที่โลโก้เห็นไหม นี่นะครับ แล้วก็ 4x4 สีดำ Stormtrak เป็นดำแดงนะครับ กันชนท้ายนะครับเป็นสีดำเซ็นเซอร์ถอยหลัง6จุดนะครับมาพร้อมกับระบบเตือนกันชนเมื่อถอยแล้วพร้อมกับระบบช่วยเบรกนะฮะ ผมพาไปดู ตัวฝาท้ายนะครับเป็นแบบผ่อนแรง Easy Lift เนาะ นะครับนี่เห็นป่ะมีเหล็ก torsion bar นะครับเบา นะครับเบา liner เป็นแบบเรียบ นะครับนี่ เปิดปิดนะครับที่รีโมทแล้วก็ตรงนี้ นะฮะนี่ โอ้สไลด์ปืดๆนะครับสไลด์เร็วนะครับมีกันหนีบเนาะ แล้วตัวนี้12โวลต์180วัตต์นะครับเป็นตัวต่อบุหรี่แล้วก็230โวลต์400วัตต์เป็นปลั๊กไฟบ้านนะครับ เราดูซิว่ามันกันได้ขนาดไหนเอ้า ต้านหน่อยเห็นไหมครับดีดกลับแล้วนะครับ ดีเลยแหละผมบอกให้ นะฮะ อ่ะ นี่ นะครับอ่ะเรามาดูที่ ล้อนะครับตัวนี้นะครับเป็นช่องบางคนถามช่องอะไรนะฮะบางคนต้องบอกก่อนนะครับถามไม่แปลกนะบางคนไม่เคยใช้กระบะใช่ไหมมาเปลี่ยนเป็นกระบะคันแรกซื้อรถคันแรกอะไรอย่างเงี้ยนะครับตัวนี้นะครับก็จะมีเหล็กนะครับไว้ไข นะครับตัวล้ออะไร ที่สำคัญคันนี้ล้ออะไรเป็นแม็ก นะครับ เป็นแม็ก20ซื้อออกไปต้องระวังกันนะครับต้องระวังกันนะ ดูภายในนะครับ นี่ แอร์นะครับมีแอร์หลัง USB Type A Type C 230 โวลต์เนาะนะครับ โทนภายในดำหมด นะครับ เป็นหนังนะครับดำแดง นะครับ น้ำมันนะครับปลดจากตรงนี้นะครับเข้าปั๊มกดปลดตรงนี้นะครับเติมดีเซลได้ทุกชนิดนะครับ ตอนเติมดับเครื่องด้วยนะครับแล้วนี่ชุดนะครับควบคุมกระจกนะครับมือเปิดนะ เบาะนะครับเบาะเป็นไฟฟ้านะครับเบาะเนี่ยตัวเบาะเป็นลาย Stormtrak ดำแดงเหมือนกันนะเบาะนะครับ เป็นไฟฟ้านะครับ ปรับได้8ทิศทาง นะครับอ่ะ พนักพิงนะไม่ใช่พนักพิงตัวดันหลังนะครับขอโทษนะครับเป็นตัวดันหลังนะครับให้แข็งให้แฟบนะครับตัวดันหลังก็คือตรงนี้นะฮะตรงนี้นะครับ ส่วนตัวนี้คือตัวพนักพิงนะครับพนักพิงก็คือที่เราพิงตรงนี้ อันนี้ก็คือข้างล่างนะครับเดินหน้านะครับถอยหลังขึ้นลงเนาะ พวงมาลัยปรับได้4ทิศทางนะครับเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับน้ำหนักเบานะครับควบคุมรถง่ายไม่กินแรงไม่กินน้ำมันคุณผู้หญิงขับง่ายครับต่อให้เป็น น้องๆที่แบบบางทีจบใหม่หรือซื้อเป็นของขวัญให้คุณพ่อคุณแม่นะครับท่านที่แบบอายุมากนะแบบขับคันใหญ่ๆขับยากนะพวงมาลัยหนักๆไม่มีกับเรานะครับง่ายที่สำคัญเนี่ยเบาะ ปรับอะไร ปรับ8พวงมาลัยปรับ4มันรองรับทุกสรีระแล้วอะ คุณจะสูง คุณจะตัวเล็ก นะครับมันรองรับหมดอยู่แล้วนะครับรถคันนี้มี เป็น push start นะครับมีที่วางแก้วมาอยู่แล้วนะครับเลื่อนเปิดปิดฝาท้าย นะครับแล้วก็ไฟตัดหมอกต้องเปิดเองนะไฟตัดหมอกนี้ต้องเปิดเองนะครับไฟหน้าเป็นออโต้เห็นไหม แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวหรี่แสงหน้าจอนะครับ จอนะครับก็เป็นจอ12นิ้วนะครับจอตัวนี้เป็น12นิ้ว นะฮะ เก๊ะเป็นเก๊ะ2ชั้นนะครับมีไฟ ambient นะ จอกลางก็เป็น 12 นิ้ว Sync 4A Android Auto Apple CarPlay แบบไร้สายนะครับรองรับแอปพลิเคชัน Ford Pass นะสั่งงานสตาร์ทรถได้นะครับเพราะเป็นเกียร์ออโต้นะครับรองรับโทรฉุกเฉิน 1669 เมื่อเกิดอุบัติเหตุกรณีที่เราต่อบลูทูธไว้นะครับแล้วชนอุบัติเหตุในแอร์แบ็กแตกนะครับถ้ามีโทรศัพท์มีสัญญาณมีเงินโทรออกเขาจะโทรให้นะครับ สั่งงานด้วยเสียงภาษาไทย นะครับนี่แอร์อิสระแยกซ้ายขวาครับด้านหน้ามี wireless charge นะครับมี USB Type A Type C เห็นไหม เกียร์เป็นเกียร์ไฟฟ้านะครับ10 speed เล่น manual ได้นะครับเบรกมือก็เป็นไฟฟ้านะครับมาพร้อมกับออโต้โฮนี่ใช้กับ Adaptive Cruise Control นี่นั่งขับสบายมากนะครับไอตัวออโต้โฮเนี่ยง่ายจริงๆเนาะ มีโหมด Off-Road Skin นะครับนี่สำหรับสาย 4x4 นะเห็นไหมมีทิศทางล้อข้างหน้าด้วยนะครับมีควบคุมความเร็วลงเขา เนาะมี diff lock นะครับล็อกเฟืองท้ายเป็นไฟฟ้า นะไอปุ่มตัว P นี่คือช่วยจอดนะครับ ขับเคลื่อน4ล้อนะครับเป็น part time เนาะมีโหมดการขับขี่6โหมดนะครับเหมือนที่ก็บอกนะก็ต้องบอกอะมันครบที่สุดแล้วอะในนะตอนนี้นะครับระบบป้องกันการหลับในมีนะครับตรงนี้มีมา ครบสำหรับคันนี้นะครับ ก็ใช้งานผมว่าสะดวกสบายตอบโจทย์นะครับ ก็ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับก็ ส่งรูปนะครับและคลิปนี้มาได้นะฮะหรือต้องการซื้อรุ่นนี้แล้วแต่งแบบไหนก็ส่งรูปและคลิปมาได้นะครับ ยังไงนะครับฝากลูกค้าทุกท่านนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามและเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง Channel YouTube กับด้วยนะครับซื้อฟอร์ดอย่าลืมนึกถึงก๊อฟนะเบอร์โทร ID ไลน์ก็ขึ้นไว้ให้แล้วนะครับคลิปนี้ ผิดพลาดตกหล่นประการใดกราบขออภัยด้วยนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ